สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิมอีกครั้งใน บี เอฟ Knowledge Tips สำหรับวันนี้บิมจะมาช่วยแนะแนวทางให้กับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานว่าถ้าหากเราคิดจะลงทุนควรจะต้องวางแผนยังไงดี เพราะบอกได้เลยค่ะว่าวัยทำงานตอนนี้ต้องเจอกับศึกรอบด้าน กว่าจะได้งานทำก็ยากแล้วนะคะ เรียนรู้งานใหม่ก็ยากเข้าไปอีก เพราะการทำงานปัจจุบันเน้นการใช้เทคโนโลยีทำให้ขาดการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เรียกได้ว่าในแง่มุมของการทำงานนั้นไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเลยค่ะแถมด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้สภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีด้วย อย่างตอนนี้เองเราก็ต้องเจอกับสภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาก และสูงขึ้นเร็วชนิดที่ว่าเงินเดือนขึ้นตามไม่ทัน ทำให้ราคาสินค้าและบริการที่ซื้อกินซื้อใช้แพงขึ้นด้วยดังนั้นหากเราต้องการที่จะลงทุนโดยมีเป้าหมายเพื่อชนะเงินเฟ้อ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือต้องวางแผนสภาพคล่องให้มีเงินพอกินพอใช้ในแต่ละเดือนก่อนค่ะ เพราะในยุคเงินเฟ้อที่เข้าของแพงขึ้น อาจทำให้เรามีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นอย่างไม่รู้ตัวนะคะ ยกตัวอย่างค่าไฟอย่างที่เรารู้ๆกันดีก็คือรัฐปรับค่า เอฟ ที สูงขึ้น เปิดแอร์ตัวเดิมระยะเวลาเท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้เป็นต้นค่ะ หลังจากที่สภาพคล่องราบรื่นดีแล้วนะคะจึงค่อยจัดสรรเงินส่วนหนึ่งมาออมและอีกส่วนหนึ่งมาลงทุนค่ะ ซึ่งถ้าหากเป้าหมายการลงทุนของเราคือเพื่อชนะเงินเฟ้อ เราก็จำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเงินเฟ้ออยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โดยจากข้อมูลนะคะพบว่าเงินเฟ้อของไทยเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปีอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นสินทรัพย์ที่จะลงทุนควรจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่านั้นค่ะ จึงทำให้วัยทำงานส่วนใหญ่นะคะ สนใจที่จะลงทุนในหุ้น กองทุนรวมหุ้นรวมถึงสกุลเงินดิจิทัล ด้วยความคาดหวังว่าจะสามารถให้ผลตอบแทนที่ดี และสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับเราได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าสินทรัพย์ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง ก็มีความเสี่ยงจากการลงทุนด้วยเช่นกัน High Risk High Expected Return เสี่ยงสูงไม่ได้การันตีว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงอย่างที่หวังเสมอไปค่ะ เพราะจะมีเรื่องความผันผวนของราคาในแต่ละช่วงเวลาด้วยดังนั้นหากเป้าหมายในการลงทุนของเราคือเพื่อชนะเงินเฟ้อ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนให้เหมาะสม โดยคำว่าเหมาะสมที่ว่านะคะ ก็คือสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้มากกว่าเงินเฟ้อ ซึ่งในที่นี้ก็คือต้องมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ สำหรับวัยเริ่มต้นทำงานนะคะ อยากแนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวม เพราะว่าใช้เงินลงทุนเริ่มต้นไม่มาก และมีผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพช่วยบริหารจัดการให้ รวมถึงการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้เวลาในการติดตามการลงทุนมากนักค่ะ ทำให้เราสามารถโฟกัสการทำงานได้อย่างเต็มที่มากกว่า โดยอยากแนะนำให้ลงทุนในกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีโอกาสเติบโตไปตามเทรนด์โลก อย่างกองทุนของบัวหลวงนะคะ ก็มีกองทุนที่ชื่อว่า B Innotech ก็เน้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือจะเป็นกองทุน B Growth Infra ที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกเป็นต้นค่ะ นอกจากจะเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมแล้วนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ละเลยไม่ได้เลยก็คือจัดพอร์ตลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงค่ะ ซึ่งอาจทำได้โดยการลงทุนในสินทรัพย์ให้หลากหลายประเภท หรือจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียวกัน แต่ก็ต้องกระจายภูมิภาคด้วยนะคะ โดยสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมากน้อยแค่ไหน อยู่ภูมิภาคไหนมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่ต้องการ ผลตอบแทนที่คาดหวัง ความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคล รวมถึงระยะเวลาในการลงทุน ซึ่งถ้าหากเราสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆทั้งหมดนี้ให้สอดคล้องกันได้ และมีความมุ่งมั่นรวมถึงมีวินัยในการลงทุน เราทุกคนก็สามารถที่จะลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM ที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย ดี ซี เอ กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรง ผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding หรือ บี เอฟ ที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพ หรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ